กราบสวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใครที่ยังไม่เข้ามาก็เข้ามาเด้อ กินข้าวเสร็จไป กินข้าวเสร็จแล้ว โอ้ย มันบ่ายโมง 50 แล้วตัวนี้ วันนี้ครับตรงกับวันหยุดนะครับ วันหยุดวันเสาร์ที่ 21 ธันวาคม 2567 ตอนนี้เป็นเวลา 13 นาฬิกา 51 นาทีโดยประมาณนะครับ กราบสวัสดีครับ พี่บุญเสริมครับ เป็นคนแรก ขอให้ถูกหวยรางวัลที่ 1 นะครับ ปีใหม่ใกล้จะถึงนะครับ พี่บุญเสริม ไม่มีอะไรจะให้เนาะ มีแต่คำอวยพรเนาะ พี่บุญเสริมเนาะ <laughs> อย่าลืมน้อง อย่าลืมนุ่งเด้อ พี่บุญเสริม ถูกรางวัลที่ 1 นะ บริจาคมาปิดงวดรถหน่อย <laughs> ขอให้ทุกคนนะ ถูกรางวัลที่ 1 แล้วกัน โอ้ย จิบกาแฟก่อน สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็น FC คนไทย FC เมียนมา แล้วก็ FC กัมพูชา FC สปป.ลาวนะครับ FC ต่างด้าวผมเยอะนะครับนะ เขาก็เข้ามาดูว่าตรงไหนมีด่านนะครับ มีด่าน มีจุดตรวจนะครับ จุดต่างๆ ที่ตำรวจชอบตั้งด่านเนาะ ผมก็มีช็อตเด็ดๆ นะครับ ลงให้ทุกคนดูนะครับ การทำงานของจราจรแต่ละพื้นที่นะครับ วันนี้เงียบเหงานะ เห็นหลายจุดอยู่ แต่ไม่บอกแล้วกันว่าจุดไหนบ้างอะไรบ้างนะครับ เงียบกริบ <laughs> ผมก็ไม่รู้นะว่าเงียบเพราะอะไรนะ หรือคนดูเยอะ คนดูเยอะว่าเป็นกระแสนะครับ เป็นกระแสว่าตำรวจนะครับ ชอบยืนดักยืนซุ่มนะครับ เป็นเหมือนจุดจ๊ะเอ๋บ้างอะไรบ้างนะครับ ผมไม่ใช่ตระเวนนะ คือผ่านจุดที่ผมเคยไลฟ์เคยถ่ายนะครับ เงียบหมดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าไปไหนหมดนะ <laughs> คิดถึง คิดถึงนะพี่ตำรวจนะ คิดถึงอยู่ คิดถึงนะครับ ท่านก็ทำดีแล้วนะครับ การกวดขันวินัยจราจร แต่ก็ดูแลสุขภาพตัวเองบ้างนะครับ อย่าหักโหมหนักนะครับ โดนรถชนตุยขึ้นมาก็ คือลูกเมียจะเดือดร้อนเอานะครับ แล้วก็คนที่จะเดือดร้อนก็คือ อาจจะปิดได้เนาะ ถ้าตุยขึ้นมา อาจจะปิดบัญชีได้ เพราะว่าเขามีประกันเนาะ กู้เงินสหกรณ์ตำรวจมา ถ้าตุยขึ้นมา สมมุติว่าเป็นไปจ๊ะเอ๋นะ ตามแยกเนาะ โดนรถชนตุยขึ้นมาปุ๊บ เขาจะมีเงินประกันอยู่แล้ว อันนี้จะคนที่เดือดร้อนก็อาจจะน้อย เพราะว่าตุยเนาะ อันนี้ไม่ได้แช่งเนาะอันนี้ผมไม่ได้แช่งเนาะเราไปแช่งกันไม่ได้ครับเขาก็ทำตามหน้าที่พี่ๆตำรวจเขาทำตามหน้าที่ ผมก็เลยบอกว่าพี่ทำไปเลยนะบางทีผมซื้อน้ำมาซื้อขนมมาเนี่ยผมยังเอาให้เลยนะครับ ให้เป็นขวัญกำลังใจ เนี่ยจราจรเส้นวิภาวดีเนี่ยผมยังหาน้ำถ้าอยู่กับผมแป๊บนึงพูดคุยกันนะผมซื้อน้ำให้กินเลย นะครับเป็นกำลังใจเป็นขวัญกำลังใจนะครับให้พี่ๆตำรวจเขาได้ยืนดักกันนะครับยืนซุ่มกันเหมือนเดิมนะในส่วนเขาทำงานเขาก็ต้องทำอ่ะในส่วนที่ผมนำเสนอผมก็นำเสนอนะครับ แต่มันเป็นภาพลักษณ์ที่ดีไม่ดีพี่น้องนะครับเป็นผู้ตัดสินไม่ใช่ผู้บังคับบัญชาเขาตัดสินนะครับ ไม่ต้องห่วงหรอกผู้บังคับบัญชาเขาอะตัดสินออกมาถูก <laughs> ถูก ไม่มีผิดนะครับนะ ไม่อยากจะใช้คำว่าแถนะบางทีใช้คำว่าแถไถไปมันดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะมันดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เขารับไม่ได้ครับเดี๋ยวมา ว่าผมอีกนะครับว่าผม ในทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอย่างผมลงไป ก็ว่าผมแซะผมนะครับ เรื่องราวต่างๆนานา สวัสดีครับพี่ ฤทธิชัยครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับที่ว่างๆก็เข้ามาดูนะครับ บางคนก็ไม่ค่อยว่างไปเที่ยวกันนะครับไปเที่ยวขึ้นเหนือล่องใต้ก็ระมัดระวังครับเกี่ยวกับ ความเร็วนะครับเกี่ยวกับความเร็วด่านนะครับอย่างชัยนาทแถวสิงห์บุรี ชัยนาทสิงห์บุรี ก็มีแต่ด่านครับนะ มีแต่ด่าน ขับรถก็ ใช้ความเร็วนะครับตามกฎหมายกำหนดดีกว่าครับนะ อย่าไปใช้มันเกินบางทีเจ้าที่ตำรวจ ก็แต่ก่อนอ้างนะ แต่ก่อนพอโดนปุ๊บอ้างไว้อายัดรถไม่มาเนี่ยชำระจะอายัดอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ ต่างๆนานาเขาจะพูดมานะครับตอนนี้เงียบกริบ เงียบกริบ แต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าแบบเขามีขบวนการอยู่แล้วนะครับถ้าคุณ ไม่ไปชำระนะครับใบสั่ง เขาก็มีวิธีบังคับให้คุณมาจ่ายก็มีนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ย ศาลนะครับพิพากษาออกมาแล้วไม่ เขามีขบวนการนะครับที่ทำ ที่สามารถบังคับให้คุณมาจ่ายได้นะครับถ้าคุณไม่มานะครับอย่าทำผิดกฎหมายดีกว่านะครับเราก็ให้ความเป็นธรรม กับตำรวจบ้างนะ <laughs> ด่า บางทีก็หาว่าผมไม่ด่าแต่ตำรวจ แซะผมว่าไปบอกให้โจรรู้ขอบคุณนะโจรมาขอบคุณผมนะครับแต่จริงๆแล้วไอ้พวกนอกรีดนั่นแหละนะครับหน้าตาไม่มีมาขอบคุณผมขอบคุณผมมึงไม่ต้องมาขอบคุณกูหรอกนะครับนะ มันบอกว่ามันเป็นคนค้ายา ดีนะพี่บอกอย่างงู้นอย่างนี้ กูเจอมาเยอะแล้วนะครับ ไอ้พวกเนี้ย นะ ไอ้พวกนอกรีต ไอ้พวกโจรในเครื่องแบบนี่แหละ มันหน้าตัวเมียนะ <laughs> มันหน้าตัวเมียมันก็มาแซะนะครับ ว่าแบบมาขอบคุณผมนะครับ ดัดจริตนะครับนะ บ้านผมเขาเรียกว่าอะไรนะรู้ไหม ดัดจริต <laughs> ดัดจริต สตอนะครับนะ สตอ คือผมบอกแล้วไง จริงๆมันก็ไม่ มันไม่ได้ติด มันติดตามผมไหม มันเข้าไปดูมันก็ไม่ได้ติดตามเรา มันก็ไม่ได้ติดตามเรา เราก็ มาขอบคุณเราทำไมวะ เราไปโพสต์ว่าตำรวจตั้งด่านคุณก็ต้องแบบว่าอย่าเมาห้ามขับนะ อะไรประมาณนี้นะครับ โจรอ่ะมันรู้ มึงไม่ต้องห่วงหรอก โจรอ่ะมันรู้ มันรู้ นะ มันคงไม่บ้าบอมาขอบคุณหรอกนะครับ มาขอบคุณผมหรอก ตำรวจนครบาลเขาเก่งจะตายทุกวันนี้เขาแกะรอยนะครับนะ เขาแกะรอยพวกมิจฉาชีพ พวกโจรนะครับ พวกค้ายาเสพติด พวกไอ้แบบมึงนี่แหละ ถ้ามึงเป็นจริงๆอ่ะ มึงไม่เหลือหรอก เดี๋ยวมึงเจอสารวัตรแจ็คนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ สำหรับทีม พี่ๆสืบนครบาลนะครับ เขาทำงานกัน โอ้โห เยี่ยมมากครับนะ นี่สังคมเราต้องสนับสนุนตำรวจดีๆแบบนี้นะครับ ที่ทำงานแบบไม่ได้ไปตั้งดงตั้งด่าน ให้เกิดความวุ่นวายในสังคมนะครับนะ คือ นี่คือมุมมองของประชาชนนะ เกิดความวุ่นวายในสังคม แต่ในฝั่งของเขานะครับ โอ้ ตั้งเพื่อความสงบ เพื่อความเรียบร้อยนะ <laughs> คือมันไถไปได้หมดเลยครับนะ ไม่ต้องมาโลกสวยกันครับ หาแดก <laughs> บ้านผมหา เขาเรียกว่าหาแดกนะครับ แล้วแต่ใครจะคิดนะ อันนี้ผมมันเป็นความคิดส่วนตัวของผมแล้วกันนะครับ ไม่ต้องมาดราม่าอะไรหรอกนะครับ สำหรับผม <laughs> ผมตรงนะครับ ผมตรงไปตรงมา บางคนรับไม่ได้ เวลาเขาทำ มึงก็บอกว่าทำมาหาแดก ไอ้คนทำ ก็เขาทำมาหาแดก เขาไม่ได้ทุจริตนะครับ เขาก็ทำมาหากิน นะครับ เขาทำมาหากินมันไม่ได้แปลกใช่ไหม สวัสดีพี่กิจจานะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ หน้าใหม่ๆ หน้าเก่าก็กราบ ขอบคุณด้วยนะครับ สำหรับเข้ามาชมไลฟ์ อาจจะไม่มีสาระเท่าไหร่ก็อย่าว่ากันเนาะ คือ อย่าคิดว่าผมเป็นรายการดังอะไร เหมือนรายการอื่นๆเขานะครับ อย่าคิดอย่างนั้นนะครับ ผมสไตล์ผมก็ แบบนี้แหละครับ เรียวๆ <laughs> ไม่ได้มีสคริปต์อะไรหรอกครับนะ ไม่มีสคริปต์อะไรกับเขาหรอก เอาแบบนี้แหละนะครับ ผมกำลังไป ทำงานครับ ใกล้ถึงบ้านลูกค้าแล้ว ไหนน้อ เนี่ยก็มาทักทายกันนะครับ นะ แซะมาขำๆ มันละนิดละหน่อยเนาะ <laughs> มันมีเรื่องเยอะนะครับ ที่จะคุย พอดีมันมีงาน คือผมจังหวะผมแบบไม่มีงานก็มาพูดคุยกันได้เนาะ นิดนึงนิดนึง อย่างน้อยๆก็ยังดีนะครับ คิดถึงทุกคนนะครับ ก็ขอโทษด้วยสำหรับใครที่ไม่ชอบใจ แต่ก็อดทนดูผมนะครับ ทั้งด่าทั้งอยากจะพิมพ์ก็กลัวผมบล็อกนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าพิมพ์มาแบบผมรับได้ก็ไม่ได้บล็อกนะครับ ถ้ารับไม่ได้ก็ตีนถีบลงถังขยะ โอเคนะ <laughs>